เมื่อวานนี้วันครูวิชาธรรมกายขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบโอ้โหครูวิใหญ่นี่ ปีติใจเป็นสุขใจนะ ด้วยความสุขใจก็เชิญชวน พระลูกชายทั้งกองพันกองพล ให้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้านะ นี่เพื่อจะเดินตามรอยพระเดชพระหลวงปู่ ผู้ สละชีวิตค้นพบวิชาธรรมกายที่โบสถ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงเนี่ย บนท้องฟ้าสว่างด้วย ดวงจันทร์ ภายในแล้วก็สว่างด้วยดวงธรรม ในกลางกายของเรานะจ๊ะ แต่ว่าครูผู้ใหญ่ได้ เป็นห่วงเนอะ เพราะว่านั่ง <laughs> ทั้งกองพันกองพลปีนี้นั่งอย่างเพลิดเพลินมีความสุข เพราะว่ามีเสียงเพลงมา โอ้จากไหนก็ไม่ทราบล่องลอยจากอากาศมากล่อม โอ้โห คือเปิดเผื่อแผ่นะ นี่นะในวันเพ็ญซะด้วย ไอ้ตรงนี้เป็นห่วงที่ที่พูดเป็นห่วงนะจ๊ะกลัวจะไปนรกกันสิ ไปอบาย ทำไม ก็พุทธบุตรเป็นหมื่นกำลังทำความเพียรบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย แล้วก็เราเปิดเพลงเผื่อแผ่อย่างนี้นะ มันล่องลอยมาในอากาศ อืม และเพลงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเลย เป็นเรื่องธรรมะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ จังหวะเร็วๆเนี่ยโอ้ท่านนั่งไปก็ฉุกจักฉุกจักโอ้โห มันอย่างงี้จะอีเนาะโอ้ ม้วนอีหลีดีลีเชียดเลย นี่อือหือ เพื่อแพ้ มันบาปนะ ทีนี้ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะ ขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยพึงจำไว้เลยเป็นวันหยุด หยุดราชการหยุดการทำการ ในยมโลก อืมเขาหยุดลงทัณฑ์ทรมานในลหุโทษนั่นแหละโทษเบาแล้วนะ เขาจะหยุดทำงานเพื่อให้โอกาสญาติที่อยู่ในเมืองมนุษย์ ทำบุญอย่างถูกหลักวิชาและอุทิศส่วนกุศลไปให้ ที่ที่เราไม่ได้ศึกษาเราก็จึงไม่มีความรู้ตรงนี้เพราะเราไม่ให้โอกาสตัวเองไปศึกษาเนี่ยจ้ะ แล้วถ้าเกิดมีญาติของเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เออจะเป็นใครก็แล้วแต่นะผู้เป็นที่รักของเรากำลังรอคอยอยู่นี่นะ เผื่อว่าจะได้บุญเนี่ยเพราะว่าตอนเป็นมนุษย์ท่านกับประมาทในการดำเนินชีวิตไม่ได้สั่งสมบุญในตัวเอง แถมสั่งสมบาป พอ บาปกรรมวิบากกรรมส่งผลก็ไป สู่อบายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกตรงนี้ท่านรอคอย วันหยุดนะคืนสิบห้าค่ำของทุกๆเดือน เพื่อให้หมู่ญาติอุทิศบุญไปให้ จะได้รับเน็ตๆคืออุทิศไปได้ทุกวัน แต่บุญจะไปคอย นะจ๊ะเออคอยอยู่ แต่ถ้าพอถึงวันที่สิบขึ้นสิบห้าค่ำปุ๊บจึ๊กนี่ ถึงเลยนี่เห็นไหมจ๊ะ โทษหนักเป็นเบา เบาหลุดไปเลย ไปสู่ภพภูมิใหม่ นี่จ้าต้องศึกษานะ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เอาไว้นะจ๊ะ พอถึงวันหยุดแล้วก็ทั้ง เจ้าหน้าที่ แล้วก็ผู้ต้องขัง ในยมโลก แล้วก็หยุดกัน สมมติว่า ยมโลกของขุมห้าอย่างเงี้ยนะ โทษจากการดื่มน้ำเมาอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเป็นมนุษย์ตัวคิดว่ามือเราตังเราตัวเราปากเรา ไปซื้อมาไม่ได้ไปรบกวนใครดื่มแล้วเราก็นอนเพราะเข้าสังคมคนเดียว กับกายละเอียดทั้งหลายเนี่ย เออ น่าจะมีปัญหา อ่าแต่ว่ากฎแห่งกรรมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย เรากลับมาก็เซตโปรแกรมเลยถ้าทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้น นี่ที่เราไม่ได้ศึกษาตรงนี้เราไปอยู่ยมโลก ตรงนี้มัน นี่นะต้องไปถูกกรอก ถ้าได้มหานรกก็น้ำกรดสีดำ ร้อนถ้าได้ยมโลกก็น้ำทองแดงร้อนนะที่เราเอามาล่อๆกันเล่นๆเนี่ย อ่า นั่นแหละจ้ะ นั่นแหละมันเจอจริงๆแต่ก็ลำบากทั้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็ ทั้งผู้ต้องโทษนะจ๊ะ ที่อยู่ในยมโลก แต่ว่าเจ้าหน้าที่น้อยหน่อย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องการพักเหมือนกันนะ จะมีอยู่สองประเภท ถ้าพันซาดิสใน อืม ก็เวลากรอกไปพอถึงวันหยุดขึ้นสิบห้าค่ำ ตาก็ชำเลืองเหลือบๆมอง ดูว่าผ่านวันอะไรแล้วก็จึกลุยต่อเออ แต่มือที่ตักน้ำทองแดงนั่นเจ้าหน้าที่ก็ร้อนแต่น้อยกว่า นี่จะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ น้อยกว่าไม่เหมือนในนิรยาบาลในมหานรก อันนั้นเกิดในวิบากกรรมของตัวเนี่ย อันนั้นไม่ใช่เป็นเป็นกายละเอียดลงไปเกิดนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในวิบากกรรมของตัวไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ ในยมโลกไม่ใช่ นี่จ้ะ แต่ถ้าจะหมดกรรมเจ้าหน้าที่จะหมดกรรมก็จะพูดปลอบประโลม เออเจ้าอดทนหน่อยนะ อีกหน่อยเจ้าก็จะพ้นโทษแล้วแหละ วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำวันพระใหญ่ เขาก็คงจะทำบุญมาให้เจ้านะ ก็ได้แต่ปลอบประโลมนะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากจะทำแต่วิบากกรรมบันดาลให้ต้องทำอย่างนั้น แต่พอผ่านไปปั๊บลุยกันต่ออีกเออมันจะอีนะ เพราะฉะนั้นขึ้นสิบห้าค่ำนะเขาบอกเขาบอก ควรจะไปเข้าวัดฟังธรรมเขา เขาจะต้องถืออุโบสถศีล เลิกดูการละเล่น ร้องรำทำเพลงอะไรเขาเลิกกัน นี่จ้ะ เขาเขาเลิกกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปจัดคอนเสิร์ตอะไรใน วันเพ็ญนี่นี่ มันอันตรายสำหรับเรานะไปศึกษาให้ดีนะลูกนะโดยรักและห่วงใยเนี่ยจ้ะ และโดยเฉพาะวันครูวิชาธรรมกายวันพระเดชคุณหลวงปู่ด้วย อ๋อ มันอันตรายจ้า นี่ เห็นแล้วจะร้อนไม่ใช่หนาว อืมมันร้อนน่ะ นี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็มี มันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเออ คือมันก็ฟังเพลินดีเหมือนกันนั่งไปฟังนะ มันดี <laughs> แต่ว่า พุทธบุตรสักอย่างเรื่องเล็กเออ คือสักฟังได้ยินสักแต่ว่าได้ยินก็คือฟังไปงั้นๆน่ะ แต่ใจอยู่ภายในเออ